เอาละครับ ตอนนี้เหมือนเขาคุยกันกิจกรรมรอบ2นะครับผม ทีมจานแดงบอกว่าทีมผมมี9นะ ตอนนี้ และออนช็อตมี 83โอเคครับผม เขาบอกว่ากิจกรรมรอบ2นะครับผม สตาร์ตตอน 5:20 นะครับผมนะ เวลานี้ 5:18 นะครับผม และกิจกรรมจบตอน 5:40 นะครับผม อีก2นาทีกิจกรรมเริ่มนะครับผม เราก็ต้องพิมพ์ไปครับผม โมจิโน1ครับผม เขาเรียกว่าแซวครับผม แซวเล่นหน่อยนะครับ ตอนนี้รอกิจกรรมครับ อีก2นาทีกิจกรรมจะเริ่มขึ้นนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นจัดกันขึ้นมาเองนะครับผม แต่แอดมินจะให้ไก่เป็นรางวัลนะครับผม โมจิอยู่ไหน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับผม ตอนนี้อีก1นาทีครับกิจกรรมจะเริ่มขึ้นนะครับผม เหมือนอาเจมาอยู่ตรงกลางนะครับผม อยู่ป่าตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมเริ่มนะครับผม ตอนนี้เวลา 5:20 แล้วนะครับผม เขาเริ่มเคลื่อนพลแล้วนะครับ ซิโนแวคออกซ้ายไปแล้วนะครับผม ไมเคิลวาลแมนวิ่งลงแล้วครับผม รอบนี้คุณพันธ์กับตะวันแบงค์มาด้วยกันครับผม ฉีกซ้ายมาเลยนะครับ ฝั่งจานแดงตอนนี้กำลังกระจายกำลังนะครับผม ส่วนตี้คุณพันธ์ลงมาเป็นระเบียบนะครับผม แถวตอนเรียงหนึ่งครับผม คุณพันธ์กับตะวันพยายามเล่นอ้อมนะครับ รอบนี้ รอบที่แล้วโดนซีโนแวคอ้อมไปครับผม ตอนนี้ไลออนกับ อนาคอนดอมนะครับผมออกขวามาหาเจนะครับผม คุณพันธ์ตะวันแบงค์ใกล้ถึงแนวปะทะแล้วนะครับผม ระยะห่างกันไม่ถึง500 เมตรครับผมณจุดนี้ ฟ็อกซี่วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับผม ตีจันแดงออกซ้ายไป3คนครับผมออกขวา3เข้ากลาง3นะครับผมตอนนี้ไมเคิลวาลแมนยึดจุดนั้นแล้วนะครับผมตอนนี้ตีคุณพันธ์ อยู่ใกล้จุดปะทะมากครับผม จะมีการปะทะกันเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับผมเรารอดูกันนะครับ ตอนนี้ไม่ใครกล้าเปิดใครนะครับผมตอนนี้ฟ็อกซี่อยู่ใกล้สุดนะครับผมจุดปะทะ เขาก็ยังไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู kill feed กันก่อนอาดาคอนดอมครับออกขวานะครับฉีกขวาขึ้นไปอีกนะครับผม ตอนนี้ใครจะโดนใครตุ๋ยครับผม อาจารย์แดงอยู่ตรงกลางนะครับผมไมเคิลตอนนี้มีดัก3คนนะครับวาลแมนเหรอ มีกัน 3-4 คนนะครับผมอยู่ตรงนั้นนะครับผมตรงโกดัง ฟ็อกซี่วิ่งขึ้นไปแล้วนะครับผมคุณพันได้ยินหรือเปล่า คุณพันได้ยินครับเขาพยายามหันไปเขาได้ยินนะครับฟ็อกซี่วิ่งเข้ามาใกล้มากเรียบร้อยครับฟ็อกซี่ครับผมวิ่งห้าวๆแตกเรียบร้อยครับผมฟ็อกซี่ตายไปแล้วครับผม คุณพันเริ่มถอยกำลังครับผมเก็บตัวอ้อมเรียบร้อยครับแล้วถอยกำลังตะวันแบงก์กับคุณพันแอบใหม่ครับผม อา JFK หรือเปล่าครับผม อนาคอนดอม เริ่มส่องแล้วครับกับไลออนไอ้เหี้ยมันยิงเพื่อนกูจากไหนวะพยายามขึ้นอ้อมเข้าไปอีกนะครับผมพยายามขึ้นบนแล้วตอนนี้ ฟ็อกซี่แตกไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาดู kill feed กันบ้าง ว่าใครยังอยู่และใครตายแล้วบ้างนะครับผม สงครามรอบแรกนะครับผมตอนนี้ คนตายมีแค่ฟ็อกซี่นะครับผม ฟ็อกซี่คนเดียวนะครับผม โอเค เราดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไง มาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย4คน เต็มครับเต็มมากันเต็ม ตีจันแดงฉีกซ้าย2ครับผมซีโนแวค คราวนี้ซีโนแวคเล่นยากมากครับพวกเขาไม่มีคนอ้อมหลังนะครับผมมีแต่ฉีกขวาอย่างเดียวนะครับผม ฟ็อกซี่ตายคนแรกครับผมตอนนี้คนที่ เสียเปรียบอยู่ที่ตี้จานแดงครับผมตี้จานแดงโดนเก็บคนแรกไปแล้วนะครับผม พระอาทิตย์กำลังจะใกล้ตกดินแล้วนะครับผมเราอาจจะได้เห็นตอนกลางคืนกันนะครับผมมันจะยิ่งมืดขนาดไหนครับผมเซิร์ฟนี้กลางคืนยิ่งโคตรมืดอยู่ด้วย คุณพันพยายามกวาดนะครับผม แต่ก็ยังไม่เจอใครนะครับ โอ้ มีการยิงกันตรงนู้นครับผม มีการปะทะกันเกิดขึ้นนะครับ เขายิงอะไรกันน่ะ อ๋อนี่ครับ ไมเคิลเป็นคนยิง ตอนนี้ใน kill feed ยังไม่ใครตายนะครับผม ตานี้ต่างคนต่างอ้อมนะครับผม ดูจุดครับ นี่คือกิจกรรมสงครามเขาเรียกว่าสงครามลงไม้หรือเปล่า พวกนี้ทำไมถึงเขาต้องเล่น safe safe นะครับผม เพราะว่าตายครั้งหนึ่งคือเล่นต่อไม่ได้เลยนะ คือถ้ากลับตายไปแล้วนะครับผมเล่นต่อไม่ได้ โอ้ มีการยิง Barrett ครับผม ใน kill feed ก็ยังไม่มีคนตายนะครับผม เหมือนยิงเคาะครับผม ตรงนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ แปลกๆนะ เหมือนคุณพันโดนยิงไปแล้วหรือเปล่า นั่นไงครับผม ไลออนเป็นคนยิงคุณพันนะครับผม เรามาช้าไปนะครับ ใน kill feed ขึ้นแล้ว ไลออนยิงเก็บคุณพันนะครับ ล้างแค้นให้เพื่อนนะครับผม ฟ็อกซี่ที่ตายจากไปนะครับ ตอนนี้ต่างคนต่างคิว 1-1 นะครับผม รอบนี้เขาจะพยายามดันหรือเปล่า
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with the
เช็คใน kill feed ต่อครับผม
I need a private session if you get what I am saying. And they say that
ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนะครับผม ยังไม่มีใครเก็บใครนะครับผม เหมือนใกล้เจอแล้วนะครับผม อยู่แค่ข้างหน้าครับ ตรงนี้เป็นจุดปะทะครับผม ตอนนี้ ในคานแล้วครับ ฝั่งนู้นยังไม่มีใครอยู่จุดปะทะนะครับผม เราเช็ค kill feed อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่คนตายนะ จะได้เปิดกันหรือเปล่า ต่างคนต่างค้านะครับผม ตะวันกำลังลาลับแล้วนะครับผม ท้องฟ้ามืดเมื่อไหร่นะครับผม เล่นยากแน่ นุบเอา night vision มาหรือเปล่า ไม่ได้พก night vision มานะครับ พยายามคานเข้าไปครับ รอบนี้ตีจันแดงไม่บุกแล้วนะครับผม โอ้ยิงกันแล้วครับ ยิงกันแล้วออกมาปุ๊บยิงกันปั๊บเลย โอ้ โอ้ นูบตายเหรอ เหมือนนูบตายนะ เรียบร้อยครับ นูบตาย เหลือ X อยู่นะครับผม คนที่ฆ่านูบคือ 13 นะครับผม คอนแทค อะไรวะเนี่ย คอน ผมจะเรียกว่าคอนแล้วกันนะ 13 นี่แหละง่ายสุด ยิงตายไปแล้วครับผม ยิงนูบตาย เอานูบยิงแรกนี่ว่า นี่นะครับผมใน kill feed แรกกันนะครับผม 13 ก็ตายนะครับผม นูบก็ตาย AK15 ปะทะ M16 นะครับผมยิงแรกกัน เขาปาระเบิดไปแล้ว สโมก ไอ้เหี้ย ปาระเบิดติดต้นไม้ครับผม ไอ้สัตว์เอ้ย เกือบตาย โอ้โห เอ็กเอ้ย เกือบแล้ว เกือบไปเยี่ยมยมบาลแล้วครับผม เขาพยายามจะปาระเบิดไปข้างหน้าครับผม แต่เสือกทะลึ่งติดต้นไม้นะครับผม ตอนนี้น่าเจ็บแดงทั้งตัวเลยกันเลยทีเดียวนะครับผม พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม อีกประมาณ 10 นาทีนะครับผมจบกิจกรรม ตอนนี้เพิ่งผ่านมา 5:30 นะครับผมอีก 10 นาทีนะครับ ในเช็คใน kill feed กันหน่อย ตอนนี้ตะวันแบงค์เก็บอนาคอนดอมไปแล้วนะครับผมฝั่งขวานะครับอนาคอนดอมอยู่กับไลออนนะครับผมแปลว่าตะวันแบงค์เก็บจากบนเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้ MK นะครับผมระยะ 138 เมตร มีการปาระเบิดอีกลูกครับผมคราวนี้ปาติดต้นไม้หรือเปล่านะครับผมเกือบหายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ เกือบได้เกิดใหม่กันเลยทีเดียว ท้องฟ้ากำลังมืดครับผมX ปาระเบิดฆ่าก๊อฟได้นะครับผมก๊อฟตายนะครับผมก๊อฟฟี่ ตายนะครับผมว้าวสวยมากครับสวย ปาระเบิดเก็บไป1นะครับผมใน kill feed ขึ้นแล้ว ซีโนแวคขึ้นเขาไปแล้วหรือเปล่า เหมือนเขาพยายามฉีกขึ้นเขาแล้วนะครับผมซีโนแวคมาเติมกับไลออนแล้วนะครับผม ซิกเซตนะครับผม พยายามหาไลออนนะครับผม กำลังวิ่งใส่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม อาจจะได้ยิงกันเร็วๆนี้ ไลออนกำลังสอดส่องนะครับผม ยังไม่เจอใคร เซโนแวควิ่งขึ้นเขามาแล้วครับ ตัวนี้ก็จุดประทะเหมือนกันครับอยู่ใกล้ตะวันแบงค์มาก ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังมืดครับผมท้องฟ้ากำลังมืดแล้ว เราเช็ค kill feed กันหน่อย ยังไม่มีใครตาย เล่นยากเล่นยากมาก อีก9นาทีกำลังมืดนะครับผม กิจกรรมอีก9นาทีจบ ไลออนเห็นแล้วไลออนเห็นหรือเปล่าไลออนยังไม่เห็นครับ อยู่ใต้พุ่มครับผม ใต้ต้นไม้นะครับ กำลังมืดแล้วครับผมไลออนมี night vision มาด้วยหรือเปล่า ไม่พกมานี่คือจบเลยนะครับผมพก night vision มาด้วยครับอาจจะได้เปรียบหน่อย กำลังคลานมาเรื่อยครับ พยายามไล่ครับ ตอนนี้ต่างคนต่างพยายามสอดส่องกันนะครับเส้นชมพูคือเส้นสายตานะครับผมเส้นสายตาผู้เล่น กำลังไล่ครับเช็คพุ่มแล้วไลออนพยายามเช็คพุ่มอยู่ พยายามมองเช็คพุ่ม เช็คใน kill feed อีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีคนยิงกันนะครับผมตอนนั้นยังดักกันอยู่เลยครับตอนนี้คือระยะยิงแล้วอะระยะน่าตื่นเต้นมากครับ เขายังไม่เจอกันนะ เหมือนจะรู้หรือเปล่าว่าอาจจะอยู่หินลูกนั้น ไม่ใช่หินหินจริงละ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูซีโนแวคกันครับซีโนแวควิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะขึ้นมายันนี่อ่ะผ่านตะวันแบงค์มาได้ไงก็ไม่รู้ครับผม ตะวันแบงค์ก็ยังหาไม่เจอซีโนแวคพยายามขึ้นเขานะครับผมพยายามเช็คบนเขานะ จุดปะทะอยู่แค่ตรงนี้ครับผมตอนนี้ ระยะที่น่าโดนยิงสุด เห็นแล้วเห็นไหม สายตาคือเห็นแล้วเรียบร้อยครับ ซิกเซตยิงครับผมไลออนแตกไปแล้วครับผม ไลออนหายไปจากโลกนะครับผมลาก่อนนะครับผมไปสู่สุคติ เราไปดูคนต่อไปครับผมตอนนี้ซีโนแวคอยู่ระยะยิงมากครับผมอยู่ในแดนศัตรูแล้ว เขาจะขึ้นไปถึงไหนนะกำลังวิ่งขึ้นไปหาคุณพันธ์นะครับผม คุณพันธ์ได้ยินแล้วคุณพันธ์ได้ยินหรือเปล่า อ๋อคุณพันธ์ตายไปแล้วนี่หว่าผมลืม คุณพันธ์ตายไปแล้วนะครับผม ซีโนแวคพยายามดักแล้วครับ มีการยิงกันครับ กลางคืนนี้เราดูยากหน่อยนะ เส้นสีแดงครับผมคือเส้นกระสุนนะครับผมมีการยิงกันตรงนี้ครับผม โอ้โหเกลื่อนมากครับ ยิงผีครับตอนนี้ยิงผีผีเกิด ผีเริ่มเกิดกันแล้วนะครับ คุณเอ็กซ์กับภูมินั่นคุณตี้นะครับผมตอนนี้ใน kill feed ไมเคิลเก็บเฮดไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้ช็อตยิงเมื่อกี้สีแดงคือเฮดตายไปแล้วนะครับผม ซีโนแวคขึ้นมาสูงมากครับผม นี่คือคนที่ตายแล้วนะครับผม อีก5 นาทีหมดเวลาครับผมเราเช็ค kill feed กันอีกครั้ง ซีโนแวคเห็นหรือเปล่าครับ จากระยะนี้ ยังไม่เห็นนะครับ ตรงนี้เขาก็ยังเก็บกันไม่ลงอยู่อีกนะครับผมยังอยู่กัน2คนเหมือนเดิม กำลังจะมืดนะครับผม ไม่ใช่กำลังจะมืดครับมืดที่เหี้ยแล้วครับผม มืดมาก ตอนนี้ค่อนข้างมืดมากนะครับผม อีก5 นาทีครับกิจกรรมจบ ผีก็เริ่มเกิดเรื่อยๆครับผม อาจารย์แดงดักอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับผม อันนี้คือคนที่ตายแล้วนะครับผมผู้ไปสู่สวรรค์ เย็ดแค่โอ้โห เราก็คิดว่าจะเครียดว่าตายแล้วนะครับผมเปิดเพลงเต้นกันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห ยาวไปยาวไปวัยรุ่นจัดไป <laughs> โอ้โหอารมณ์ดีกันใหญ่ครับผม อะไรครับเนี่ย เต้นใหญ่เลยครับผม <laughs> โถ่จุดไฟนะครับจุดไฟรอเพื่อนเล่นกิจกรรมอยู่นะครับผมโอ้มีการยิงกันครับผม โอ้มีการยิงกันตรงนี้นะครับผม อาจารย์แดงคนยิงครับผม ยังยิงไม่โดนนะครับผมเช็คใน kill feed อีกครั้งหนึ่ง ซิกเซตยิงจานแดงไปแล้วนะครับผมจานแดงแตกแล้วครับผมโดน M82 นะครับผมบาเลตนะครับ111ระยะเมื่อกี้คือ M82 ของคุณซิกเซตยิงนะครับผมเมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่จานแดง จานแดงตายไปแล้วนะครับผมคิดว่าจานแดงคนยิงระยะยิง ตอนนี้ตี้จานแดงเหลือแค่ RJ นะครับผมเหลือ RJ กับ X นะครับผมเหลือแค่2คนเอง โอ้รอบนี้คือตี้จานแดงเสียเปรียบมากนะครับผมเหลือ3นาทีสุดท้าย ใครเป็นคนเก็บใครครับตอนนี้ ไปดูปาร์ตี้ต่อนะครับผม ปาร์ตี้คนตาย เย้ <laughs> ดูโน้บดูโน้บ ปาร์ตี้คนตายครับผมเซิร์ฟนี้กลางคืนมืดจัดนะครับผมดูครับมืดจนไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจมาเล่นได้นะซอมบี้แลนด์ โอ้โหมืดจัดปาร์ตี้ครับผมปาร์ตี้ อาเจอยู่นู่นอยู่เลยครับผม อาเจกูหลับแล้วมั้งนะ ดูนะครับอาเจขยับบ้างหรือเปล่า อาเจนิ่งเป็นหินเลยครับผมเขาอาจจะรอคนหรือไม่ก็หลับไปแล้วก็ได้นะครับผมเอ้ยเหลือซีโนแวคนี่ว่า ซีโนแวคยังไม่ตายนะครับผมลืมเลยเหลือ3คนนะครับผมเหลืออาเจซีโนแวค แล้วก็คุณเอ็กซ์นะครับผมตอนนี้ระยะเอ้ยระยะเย็กเอ้ย เชียดินพันพูดผิด ระยะเลย ระยะยิงอยู่ที่คุณเอสนะครับผมเอ็กซ์กับภูมินะครับ ตอนนี้เขาเหมือนยิงล่อกันแล้วนะครับผมตรงกลาง เขาพยายามยิงล่อ ไกลกันมากโคตรไกล เขามายึดแล้วนะครับผมลงไม้ตอนนี้เป็นของเขาแล้วนะครับไม่เจอใครเลย โล่งนะครับผม ตอนนี้ตีคุณพันเหลือคนรอดมากกว่า7คนนะครับผม 7-8 เลยนะเยอะมากตีจันแดงเหลือ3เอาล่ะครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้เขายึดลงไม้แล้วนะครับผมตอนนี้ อีก1 นาทีสุดท้ายนะครับผมเวลาจะหมดแล้วเหมือนว่าตี้จันแดงจะเหลือแค่2 3เหลือแค่3คนนะครับผม ซีโนแวค ไล่แล้วครับผมเขาพยายามไล่หานะครับ คุณ X ถอยล่าถอยนะครับ40แล้วนะครับผมหมดเวลาแล้วนะครับผม รอบนี้ถือว่าเป็นตี้คุณพันธ์นะครับผมตี้คุณพันธ์ได้เปรียบนะครับผมไหวพริบดีกว่านะครับผม ซีโนแวคผมยังอยู่บนนั้นอยู่เลยนะครับผมอยู่บนยอดเขานะครับส่วน RJ หลับไปแล้วครับผมณตอนนี้ ส่วนคุณ X ก็น่าจะยังอยู่ครับยังเสียวตูดอยู่เสียวหลังนะครับผม โอเคครับผมกิจกรรมจบแล้วนะครับผม part 2นะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกัน ว่ารอบต่อไปเขาจะยิงกันหรือยังไงครับดูครับกลางคืนโคตรมืดนะครับผมเซิร์ฟซอมบี้แลนด์นะครับผม โอเคครับ part 2จบครับผม